หลาย ๆ ครั้งเราจะพบว่าการตัดสินใจที่จะลงทุนทำในเรื่อง user experience หรือว่าการทำ research ขององค์กรต่าง ๆ เนี่ย มักจะใช้เงินเป็นตัวตัดสินว่าเราควรจะทำหรือไม่ทำนะครับ หลายครั้งเนี่ยทีม UX ในองค์กรต่างๆ มักจะประสบปัญหาคือ ทีม Business ตัดสินใจว่าเราไม่ควรต้องไปทำ research เพิ่ม เพราะว่าการทำ research ดูไม่คุ้ม ดูจะทำเงินอะไรไม่ได้ ฟีเจอร์นี้ลงทุนไปโอ้โห ลงทุนต้องใช้เงินอีกปริมาณมากเลย เราจะไปแก้มาทำไมทิ้งมันไว้อย่างนั้นแหละ เพราะฟีเจอร์นี้มันไม่ได้ช่วยทำเงินให้องค์กร จริงหรือเปล่าที่เงินควรจะเป็นสิ่งที่ใช้ในการตัดสินว่าเราควรจะลงทุนในเรื่องการทำ UX มากขึ้นหรือไม่ควร EP นี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าคุณค่าที่แท้จริงของการทำสิ่งที่เรียกว่า user experience เนี่ยมันคือเงินจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันมีสิ่งอื่นที่เราควรจะต้องนึกถึงที่ไม่ใช่แค่เงิน ที่จะใช้ในการตัดสินใจว่าเราควรจะลงทุนเรื่อง UX เพิ่มหรือไม่ควรครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผักสดพอดแคสต์รายการที่จะพูดถึงการพัฒนา product ให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของคุณ เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนกว่าด้วยกระบวนการ User Experience Design และ Research กับผมพิษพิจารณาลัตนาที่คุณ สวัสดีครับ ก็ EP นี้เนาะจะมาคุยกันเรื่องเงินบ้างนะครับ จากที่intro ไป ผมเชื่อว่าทีม UX หลาย ๆ ทีมรวมไปถึงทีม Product หรือทีมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่อยู่ในองค์กรแล้วอยากจะโฟกัสไปยังการสร้าง Product ให้มันดีขึ้นเนาะ มักจะเคยเจอปัญหาบ้างไม่มากก็น้อย ในการที่ว่าโปรเจกต์เราถูกลดเวลาลง ลดทุนลงนะครับไม่มีงบการทำ research ถูกตัดทิ้ง เป็นเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดจากเงินเนาะและคนที่จะ make decision ในเรื่องนั้นก็มักจะเป็น business ใช่ไหมครับ business บอกว่าเฮ้ยมันไม่มีเวลามันไม่ทันทำมามันไม่คุ้ม ซึ่งจริงๆตาม sense มันก็ make sense นะเนาะใช่ไหมครับเพราะว่า บริษัทหรือองค์กรแต่ละที่เนี่ยก็อยู่เพื่อทำเงินไง เป็นองค์กรแสวงหากำไรใช่ไหมครับดังนั้นสิ่งที่มันควรต้องใช้ในการตัดสินว่าเราควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรมันก็คือความคุ้มค่าหรือเงินเนาะ จะลงทุนทำไปถ้ามันไม่คุ้มค่ามันไม่ได้ทำเงินเพิ่ม องค์กรก็เสียเงินไปเปล่าประโยชน์ไม่ใช่องค์กรการกุศลนะเนาะ แต่มันก็มักจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันขัดต่อ sense หรือความรู้สึกของทีมงานที่สร้าง product นะครับ จากประสบการณ์ที่เคยทำงานมาในทีม product ที่ใส่ใจ user จริง ๆ เนาะหรือ customer เนี่ย ก็มักจะรู้สึกว่า เฮ้ย product เรามันแย่มากเลยว่ะเราอยากพัฒนาให้มันดีขึ้นเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นตัวเราเองเรายังไม่อยากใช้เลย customer เจอปัญหานั่นนี่ แต่ business ก็ไม่ให้เงินไม่ให้เวลาในการทำใช่ไหมครับสุดท้ายสิ่งที่มันเกิดคือทีม Product ก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่กับการที่สร้าง Product ที่มันออกมาแล้วมันไม่ค่อยดี Quality ไม่ดีเนาะคำว่าดีในที่นี้คือพูดถึง ประสบการณ์การใช้งานใช่ไหมครับปัญหาเยอะงงสับสน แต่ว่าเราก็ไม่ได้ได้ไทม์ไลน์และเงิน ไม่ได้ได้เงินหรือได้งบในการไปทำ research เพิ่มเพื่อดูว่าปัญหาที่แท้จริงเนี่ยที่ควรต้องแก้คืออะไรบ้าง จุดที่ดีไซน์ออกมาเนี่ยมันดีจริงๆหรือเปล่าสำหรับ user ไม่ได้ถูกได้งบตรงนั้นนะครับทีเนี้ยย้อนกลับไป EP 43 เนาะ Good UX starts from mindset นะครับ EP นั้นน่ะผมก็ได้พูดเกี่ยวกับ ถ้าองค์กรอยากจะสร้างประสบการณ์การใช้งานที่มันดีจริงๆเนี่ย จุดที่สำคัญมากกว่าการมี skill ก็คือการมี mindset หรือมีการใส่ใจ มีการมองว่าเราอยากจะเสิร์ฟลูกค้าให้ดีที่สุดนะครับ องค์กรต้องเป็นองค์กรที่อยากจะโฟกัสไปยังคน อยากจะโฟกัสไปยังการ deliver ของที่ดีๆ quality ที่ดีๆให้ user ก่อน แล้วประสบการณ์ต่างๆ มันจะดีตามมาใช่ไหมครับ ร้านค้าริมถนนต่างๆ ร้านข้าวแกง ร้านขายของชำ อาจจะมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากยิ่งกว่าไปเดินห้างหลาย ๆ ที่ก็เป็นไปได้ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเจ้าของร้านใส่ใจเนาะ เจ้าของร้านสนใจลูกค้า เอาของดี ๆ ให้ลูกค้าตลอดเนี่ย ลูกค้าที่มาก็จะได้รับประสบการณ์ที่มันดีนะครับ ในทางกลับกันถ้าเป็นองค์กรที่ใหญ่มากเนี่ย แต่พนักงานไม่ได้ถูก train ให้สนใจลูกค้า หรือว่าเจ้าของไม่ได้มี mindset ที่อยากจะ deliver ของดีๆให้ลูกค้าจริงๆเนี่ย สิ่งที่มันเกิดคือมันมีโอกาสสูงมากที่ประสบการณ์ที่มันออกมาเนี่ยมันจะค่อนข้างแย่ หรือบางทีมันอาจจะแบบโหอะไรวะเนี่ย ของก็ไม่ให้เคลมคืนตอนโฆษณาพูดซะดิบดี แต่พอซื้อไปจริงๆมีปัญหา ขั้นตอนการเคลมคืนต้องรอ 2-3 เดือนเงี้ยทำไมตอนแรกไม่เห็นเคยพูดเลยประสบการณ์ก็แย่ หรือสินค้ายิ่งทำไปทำไปเวอร์ชันใหม่ๆออกมา ตัดนั่นตัดนี่ลดลงเรื่อยๆ เกิดปัญหาการใช้งานมากขึ้น คุณภาพสินค้าลดลงอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง mindset เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ ที่ทำให้เราหันมามองลูกค้าหรือมองคนก่อน จริงๆ ความยากมากอย่างหนึ่งขององค์กรที่ยิ่งขนาดใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยคือการที่องค์กรเหล่านี้จะมี mindset เพื่อเสิร์ฟคนเนี่ยมันจะยิ่งลดลงเรื่อยๆ เพราะว่าอะไร เพราะยิ่งองค์กรใหญ่เป็นองค์กรระดับมหาชนมีคนถือหุ้นมากมายเนี่ย เงินจะกลายเป็น key driver หลักเนอะทุกอย่างจะต้องทำ based on เงิน เราจะต้องตัดสินใจในการทำสิ่งต่างๆ ด้วยเงิน ซึ่งมันก็เป็นสิ่งปกติขององค์กรที่แสวงหาผลกำไรกันหรือองค์กรทั่วไปใช่ไหมที่ทำเงินทำกำไรเนี่ย แต่จุดหนึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่า ยิ่งองค์กรมองไปยัง business มองไปยังการทำเงินมากขึ้นเรื่อยๆเท่าไหร่ ขั้วตรงข้ามที่มันจะเกิดคือ ลูกค้า customer หรือคนเนี่ยจะยิ่งสำคัญน้อยลงเท่านั้น Business จะหาช่องทางต่างๆ ในการทำเงินให้มากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ ซึ่งการหาช่องทางในการทำเงินมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะก็องค์กรก็ต้องขยายใช่ไหมการขยายขององค์กรวัดที่เงิน แต่ปัญหาคือหลายๆ ครั้งช่องทางที่มันง่ายในการทำเงิน มันเป็นช่องทางที่มีเพื่อเอาเปรียบ ทางลูกค้าหรือ customer มากขึ้นนะครับ ตัวอย่างง่ายๆเนาะพวกการพยายามขายของอ่ะการ ยัดนั่นยัดนี่ขายของที่ลูกค้าไม่ต้องการ หรือว่าการแอบหมกเม็ด ยัดให้ขายพ่วงให้ลูกค้าซื้อนั่นซื้อนี่พ่วงเพื่อที่ business จะได้ทำเงินมากขึ้นเนี่ยแล้วไอ้สิ่งที่ยัดเข้าไปเนี่ยมันดันเป็นสิ่งที่ลูกค้าไม่ได้ต้องการไม่ได้มี need จริงกลายเป็นสร้างปัญหาเพิ่มหรือลูกค้าต้องเสียเงินเพิ่ม และถ้ามันยิ่งไปไกลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีอะไรมาควบคุมเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่ business จะตกไปทำในสิ่งที่เรียกว่า dark pattern เดี๋ยวไว้ EP ไหนเนี่ยนะโค้ชจะมาลงรายละเอียดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ dark pattern คือการที่ business พยายามสนใจเรื่องเงินมากจนเกินไป จนลืมความเป็นคนความเป็นมนุษย์เนาะแล้วก็ทำในสิ่งที่มันค่อนข้างแบบแย่ลงเรื่อยๆ ในแง่มนุษยธรรม มันเลยเรียกว่า dark นะครับ การพวกแบบ pop up ที่หลอกให้คนสมัครสมาชิกโดยที่คนไม่ต้องการ การที่ให้คนสมัครเข้ามาง่าย ๆ แต่ว่าเขาเลิกสมาชิกไม่ได้ง่าย สุดท้ายต้องโอ้โหต้องเสียนั่นเสียนี่กว่าจะ เลิกเป็นสมาชิกได้เสียเงินเพิ่มโดยเปล่าประโยชน์อีก2เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือรูปแบบของเมื่อองค์กรมองไปยังเรื่องเงินมากจนเกินไปไม่ได้บอกว่าการที่องค์กรมองเรื่องเงินเป็นสิ่งไม่ดีนะฮะแต่การที่มองมากจนเกินไปและลืมความเป็นมนุษย์ของลูกค้ามันจะเกิดปัญหาได้นะครับ ทีเนี้ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีขั้วสองข้างเนาะระหว่างขั้วความเป็นมนุษย์ความเป็นคนเนาะต้องการเสิร์ฟคนหรือช่วยเหลือคน versus ด้านการทำเงินด้านการทำ business นะครับสองขั้วเนี้ยมันเหมือนเป็นกระดานหกเนาะกระดานหกที่ต้องเลี้ยงน้ำหนักใช่ไหมให้สองข้างมัน balance กัน องค์กรที่ดีคือการที่ balance ให้ได้ระหว่างสองขาขาการทำเงินการทำ business กับขา user หรือความเป็นคนนะครับ ถ้าเทน้ำหนักไปยัง business มากเกินไปไม่เคยสนใจความเป็นคนของลูกค้าเท่าไหร่สิ่งที่มันเกิดก็อย่างที่บอกเนาะลูกค้าก็จะรู้สึกว่าโดนเอารัดเอาเปรียบลูกค้าจะรู้สึกไม่ชอบองค์กรนี้ขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายก็จะกลายเป็นเกลียดชังใช่ไหมไปเขียนด่าในโซเชียลมีเดียอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนี่คือองค์กรที่แบบว่าโฟกัสเป็นเรื่องเงินมากจนเกินไปจนลูกค้ารู้สึกว่าถูกเอาเปรียบอยู่เสมอ ในทางกลับกันถ้า Business เทน้ำหนักไปยัง user ความเป็นคนมากจนเกินไปเนาะโอ้โหทุกอย่างเราต้องทำให้ลูกค้าประทับใจที่สุดมีความ happy ที่สุดเรามอบทุกอย่างให้ลูกค้ามอบไปมอบมาสุดท้าย Business เจ๊งก็เป็นไปได้ใช่ไหม กลายเป็นการทำธุรกิจไม่คุ้มค่ากับเงินที่ได้เพราะมัวแต่มอบมากจนเกินไปนะครับ อ้าวแล้วอย่างเงี้ย เป้าหมายของการที่เรามีองค์กรเพื่อแสวงหากำไรเนี่ยที่ทำเงินเนี่ยมันก็ควรมีเพื่อให้องค์กรมันอยู่รอดไปได้นานๆจริงไหมครับดังนั้นเราควรเทน้ำหนักไปยังฝั่ง business หรือการทำเงินมากกว่าฝั่งลูกค้าจริงไหมเพราะถ้าเทน้ำหนักไปยังฝั่งลูกค้ามากเกินไปเดี๋ยวองค์กรก็เจ๊งหรอก มันไม่จริงเสมอไปนะครับเพราะว่าถ้าองค์กรเทน้ำหนักไปยังการทำเงินมากวันนี้เราอาจจะได้ยอดขายที่เยอะแต่สิ่งที่มันจะเกิดกับลูกค้าคืออะไร คือประสบการณ์ที่แย่ๆความรู้สึกที่เสียไปกับองค์กรเนี่ยความเกลียดชังการไปบอกต่อว่าอย่าไปใช้องค์กรนั้นนะครับย้อนไปตอน episode เรื่อง Net Promoter Score ช่วง EP ที่57 58 59อะไรช่วงนั้นนะครับสิ่งที่เราสนใจมากๆคือการถามว่าลูกค้าเขามีแนวโน้มที่จะไปแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้มาใช้เราขนาดไหนยิ่งลูกค้ารู้สึกประทับใจเรามากเขาก็จะไปบอกต่อคนอื่นมากสิ่งที่มันเกิดคืออะไรก็คือเราก็จะมีฐานลูกค้าที่มากขึ้นเรื่อยๆด้วย ซึ่งแน่นอนว่าการทำธุรกิจเนาะเราก็อยากให้องค์กรเราอยู่รอดนานๆแต่การอยู่รอดนานๆไม่ได้มีแค่การทำเงินณเวลานี้อย่างเดียวสิ่งสำคัญอีกอย่างนึงคือการทำเงินในระยะเวลาที่ยาวนานนะครับหรือพูดง่ายๆคือ keyword มันคือคำว่า relationship นะหรือการรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้า ใช่ไหมครับยิ่งเรารักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าที่เรามีณเวลานี้ได้ยาวนานเท่าไหร่ องค์กรเราก็สามารถทำเงินในระยะเวลายาวนานได้มากขึ้นเท่านั้นซึ่งก็แปลว่าองค์กรก็จะอยู่ได้นานตามไปด้วยนะครับ เงินไม่ใช่มีแค่เวลา1 moment 1ตอนนี้แต่มันคือระยะเวลาที่ยาวนานซึ่งเป็นโจทย์ที่สำคัญมากยิ่งกว่านะครับถ้าองค์กรเทน้ำหนักไปยังฝั่งคนฝั่งลูกค้ามากขึ้นสิ่งที่มันเกิดคืออะไร มันจะทำให้ลูกค้าประทับใจมากขึ้น พอประทับใจมากขึ้นสิ่งที่เกิดคือลูกค้าก็อยากจะ return กลับมาเนาะหรือพูดง่ายๆคือมันคือวิธีการที่เราสร้างสายป่านสร้าง relationship ผูกเรากับลูกค้าให้อยู่กันยาวนานมากขึ้น แต่ถ้าเกิดเราเทน้ำหนักมากเกินไปเนาะถึงเขาจะอยู่ยาวนานแต่องค์กรเราไม่มีเงินเพียงพอเราจะอยู่ไปได้ในอนาคตที่เขาจะ return กลับมาเราก็เจ๊งใช่ไหมดังนั้น โจทย์ของทาง business คืออะไรคือการที่เราจะทำเงินระดับหนึ่งยังไง แต่ก็ยังรักษาสัมพันธ์กับลูกค้าโดยการมอบสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริงๆ ให้ลูกค้าให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้โดยที่เรายังไม่ขาดทุนนะครับ relationship คือ key เนาะ ไอ้กระดาน6ระหว่างสองข้างเนี่ยระหว่างการทำเงินกับคนเนี่ย goal ของมันคือธุรกิจยังมีกำไรที่จะไปต่อได้ และลูกค้าก็ยังกลับมาอยู่กับเรานานๆ ต่อเนื่อง นะครับไม่ใช่ว่าลูกค้ามาใช้ทีเดียวจบไม่เอาแล้วไม่ return กลับมาแล้วแถมไปบอกต่อเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเขาก็ไม่มาใช้เรานะครับ ไอ้การรักษาความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่จริงๆมันคือโจทย์หลักของงานด้าน UX เลยเนาะ UX User Experience เนี่ยที่เราต้องไปนั่งทำ research ไปนั่งทำความเข้าใจว่า need ที่แท้จริงของลูกค้าคืออะไร เวลาที่เราสร้าง product ให้ลูกค้าใช้ให้ user ใช้เนี่ย โดยที่ของที่มันสร้างมาเนี่ยเราไม่ได้สร้างแค่สิ่งที่ลูกค้าบอกว่าอยากได้อย่างเดียว หรือที่เรียกว่า wants นะเพราะหลายๆครั้งตัวลูกค้าเองก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะ สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือเราต้องรู้ดีกว่าตัวลูกค้า หรือเราหาให้ได้ว่า needs ของลูกค้าจริงๆคืออะไร อย่างที่เคยพูดไปใน episode เก่าๆเนาะยิ่งเราสร้างของ based on wants คนเท่าไหร่คนบอกว่าเอออันนั้นดีอันนี้ดีแต่สุดท้ายทำมาแล้วเขาไม่ได้ใช้จริงเนี่ยของที่เราสร้างมาแล้วลูกค้าไม่ได้ใช้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นพวก digital product เนาะเพิ่ม feature เพิ่มปุ่มนั่นปุ่มนี่มาในแอปเราสิ่งที่มันเกิดคือมันจะกลายเป็น pain กลายเป็นความยากในการเรียนรู้ กลายเป็นความรกรุงรังที่มันเกิดขึ้นใน product ของเราใช่ไหมครับมันก็กลายเป็น cost เป็นสิ่งที่ไปทำลายทำให้ประสบการณ์ใช้งาน product แทนที่มันจะง่ายๆ สบายๆ มีแต่ของที่ user ต้องการใช้จริง กลายเป็นโอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันยากรุงรังเต็มไปหมดอย่างนี้นะครับกลายเป็น pain ที่ user ของเราต้องมานั่งทนนะครับดังนั้นโจทย์ของทางงานด้าน user experience คือการ make sure ว่าของที่เรา มอบให้ลูกค้ามันตรงกับสิ่งที่เป็น need จริงๆของลูกค้า ยิ่งเรามอบสิ่งที่ตรงกับ need ลูกค้าให้ลูกค้ามากขึ้นเท่าไหร่ ลูกค้าก็จะยิ่งรู้สึกดีกับเรามากขึ้นเท่านั้นนะครับ relationship ระหว่างธุรกิจกับลูกค้าก็จะยิ่งอยู่นานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในทางกลับกันเนี่ยอย่างที่พูดไป ถ้าธุรกิจสนใจแต่เงินเป็นหลักนะวัดความสำเร็จจากแค่เงิน แต่ไม่เคยสนใจความรู้สึกจริงๆของลูกค้าว่าลูกค้าเขา happy กับเราไหมประสบการณ์ที่เขาได้มันดีจริงหรือเปล่าเนาะนึกถึงตัวอย่างนี้ที่ผมชอบยกบ่อยๆ มีตอนที่เคยคุยกับคุณชานนท์เมื่อ EP 34 35 AR ก็ UX นะที่เคยมีพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตัวอย่างหนึ่งของธุรกิจที่มองความสำเร็จที่เงินเป็นหลักเนาะแล้วเรามักจะเจอกันบ่อยๆ คือพวกรถขนส่งเนาะแท็กซี่เงี้ยใช่ไหมครับบางเมืองท่องเที่ยวที่แท็กซี่เขาไม่สนใจความเป็นคน ไม่สนใจความรู้สึกของลูกค้าเท่าไหร่สิ่งเขาสนใจคืออะไรทำเงินให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ถึงแม้จะเป็นการเอาเปรียบชาร์จลูกค้าเยอะเวอร์เกินกว่าที่มันควรจะเป็นก็ตาม นะครับสิ่งที่มันเกิดคืออะไรเวลาที่เราแบบเดินทางเนาะไปยังเมืองท่องเที่ยวสักเมืองหนึ่ง เรียกแท็กซี่เข้าเมืองนั่งแค่ 20 นาทีเขาชาร์จเรา1,000 บาทเงี้ย ความรู้สึกคือเราจะอยากกลับมาหรือรักษาความสัมพันธ์กับแท็กซี่เจ้านี้ไหมก็คงไม่ใช่ไหมครับ หลายๆครั้งถ้าเรามีทางเลือกอื่นเราคงไม่นั่งแท็กซี่คันนี้ด้วยซ้ำ ยิ่งพอแท็กซี่ทั้งหลายเนี่ยรวมมือกันชาร์จราคาแพงกันหมดลูกค้าไม่มีทางเลือกสิ่งที่เกิดคืออะไรเขาก็ต้องจำยอมในการจ่าย 1,000 บาทเพื่อเข้าเมืองเนาะไปกับ 2,000 บาท ผลกระทบที่มันจะเกิดตรงเนี้ย เราอาจจะมองว่าเฮ้ยเราเป็นแค่แท็กซี่เว้ยเรา โอกาสที่ลูกค้าจะกลับมานั่งแท็กซี่คันเราเนี่ยมันน้อยคนคนเนี้ยเราคงไม่ได้เจอกันอีกหรอกดังนั้นเราก็เอาเปรียบเขาไปเยอะๆ mindset ของการที่เอาเปรียบเนาะมองเงินเป็นหลักแล้วเอาเปรียบมากขึ้นเรื่อยๆหรือเริ่ม dark ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันมักจะเกิดกับธุรกิจที่คิดว่าลูกค้ายังไงก็ไม่ return กลับมาหรอกเราเจอกันครั้งเดียวเนาะอย่างแท็กซี่อย่างเงี้ยใช่ไหมแต่สิ่งที่มันเกิดอะที่มันเป็นสเกลใหญ่กว่านั้นอะคืออะไรก็คือว่าลูกค้าจะรู้สึกในแง่ลบกับทั้งเมืองนี้ด้วยซ้ำจริงไหมเฮ้ยไม่กลับมาแล้วเว้ยเมืองนี้แม่งแพงไม่แพงงี้วะ กลายเป็นมันส่งผลกระทบต่อธุรกิจโดยรวมเศรษฐกิจโดยรวมของเมืองทั้งเมืองเลยด้วยซ้ำนะครับ ผลกระทบมันมากมายกว่านั้นเยอะ ในทางกลับกันเนาะสมมติว่าลูกค้าคนนี้เดินทางมาเที่ยวเมืองเมืองนี้เนาะเจอแท็กซี่แต่ละคันโอ้โหชาร์จแพงมากอยู่ดีมีลุงคนนึงโผล่มา หนู ลุงคิดแค่80บาทก็พอเข้าเมืองแต่คันอื่นเป็น 1,000 หมดเลย สิ่งที่เกิดคืออะไรเราจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมลุงคนนี้เขาใจดีจังเลยเขาบอกว่าเขาอยากให้มันแฟร์ และพอเวลาที่เรานั่งแท็กซี่ลุงไปเนี่ยลุงก็บริการดีนะครับแบบว่าสนใจเราไม่ใช่ว่ามานั่งชวนเราคุยตลอดเวลาหลายๆครั้งไอ้เรื่องการชวนคุยแท็กซี่นี่ก็เป็นเรื่อง need เหมือนกันเนาะ user บางคนอาจจะมี need อยากจะคุยกับแท็กซี่จะได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ย่านนั้นบริเวณนั้นบางคนเขาอาจจะไม่ได้อยากคุยใช่ไหมแบบอยากจะเล่นมือถือของเขาไปเขาอยากจะมีโลกส่วนตัวเงี้ยแท็กซี่ที่ดีควรจะต้อง analyze ได้ว่า user คนนี้ที่กำลังนั่งอยู่บนแท็กซี่เราเนี่ยเขามี need แบบไหนเขาต้องการความเป็นส่วนตัวหรือไม่ต้องการนะเนาะซึ่งถ้าลุงคนนี้ก็ต้องการ serve need ของลูกค้าจริงๆก็คือดูด้วยว่าลูกค้า need แต่ละคนเนี่ยต้องการคุยหรือไม่ต้องการคุยกับลุงนะแล้วก็ทำตามนั้นไม่ใช่ว่ายัดเยียดอยากจะคุยกับลูกค้าตลอดเวลาหรือไม่คุยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลุงมีการบริการสังเกตลูกค้าตลอดว่าต้องการอะไรช่วยเหลือนู่นนั่นนี่ช่วยยกกระเป๋าต่างหาก สิ่งที่เกิดคืออะไรเมื่อลุงพา เราไปถึงโรงแรมแล้วมีโอกาสสูงมากเนาะที่ลูกค้าของลุงเนี่ยก็จะอยากรักษาความสัมพันธ์กับลุงเพิ่มเติมเนาะอาจจะขอนามบัตรลุงลุงมีนามบัตรไหมจะโทรเรียกลุงมารับพรุ่งนี้ได้ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขารู้สึกว่าลุงมอบ value ให้ตัวเขาจริงๆและคุ้มค่ากับเงินที่เขาได้เสียไปเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาถูกเอาเปรียบคุณค่าที่ได้ต่ำกว่าเงินที่เสีย ลุงโฟกัสเพียงคนมากกว่าการทำเงินสิ่งที่ลุงก็จะได้ก็คืออะไรก็คือลูกค้าที่กลับมาหาลุงเรื่อยๆหรือ relationship ระหว่างลุงกับลูกค้านะครับการทำธุรกิจไม่ใช่การทำอะไรระยะสั้นนะโฟกัสไปแค่ยอดขายณ quarter นี้แล้วจบ มันควรต้องโฟกัสเป็นระยะยาวด้วยนะครับการที่ลูกค้า return กลับมาหาเราเรื่อยๆเนี่ยมันจะช่วยลด cost ในการ acquire หรือหาลูกค้าใหม่ๆของเรานะครับเพราะคนสาย marketing หรือคนสายเซลล์เนี่ยก็น่าจะรู้นะว่า cost ในการ acquire ลูกค้าใหม่เนี่ยมันสูงกว่า cost ในการรักษาลูกค้าเดิมเยอะมากนะครับ และนอกเหนือจากนี้เนี่ย อีกสิ่งหนึ่งเนาะคือมนุษย์เราเป็นมนุษย์อะเนาะมนุษย์เรามีสิ่งเรียกว่า empathy ใช่ไหมความรู้สึกที่แบบเห็นอกเห็นใจรู้สึกร่วมไปกับคนอื่นด้วยนะครับ empathy อย่างหนึ่งที่สำคัญคือ empathy ของทีมงานที่ทำงานในองค์กรเราเนาะทีม product ทีม UX ทีม PM ทีม PO ทีม Dev อะไรก็แล้วแต่ จุดหนึ่งเนาะที่เรามักจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ คือ คนที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆ ที่เงินเดือนเริ่มเยอะแล้วเนี่ย สิ่งที่ คนเหล่านี้ต้องการไม่ใช่แค่เงินแล้วนะครับ คือถ้าเราพูดถึงพนักงานระดับล่างที่เงินเดือนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนี่ย สิ่งที่เขาต้องการระดับหนึ่งมากที่สุดคือเงินเดือนที่เยอะขึ้นใช่ไหมเพราะเงินมันไม่พอใช้ไง แต่เมื่อพนักงานเริ่มมีเงินเดือนที่สูงขึ้นระดับหนึ่งแล้วอ่ะโอเค อยู่ในองค์กรใหญ่ๆทั้งหลายนะตำแหน่ง PM PO เป็น Senior เป็น SVP เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเงินเดือนสูงแล้ว สิ่งที่เขาเริ่มต้องการต่อมาไม่ใช่เงินที่สูงขึ้น แต่คือ value หรือคุณค่าที่ได้จากการทำงานของเขานะครับ แล้ว value เนี่ยมันมาจากไหน value มันคือการย้อนกลับไปมองที่คนนั่นแหละ ทีม product ต่างๆ ที่อยู่ในองค์กรใหญ่ๆเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการคือ Product ที่สร้างออกมา มันสร้าง value ให้สังคม ให้คนให้ user จริงๆนะครับ มันช่วยแก้ปัญหาแก้ pain หรือ serve need ให้คนได้จริงๆ ไม่ใช่ว่าสร้างแต่ของออกมาสุดท้ายไม่มีใครใช้นะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวที่ได้คุยมากับน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ หลายๆ คนนะครับที่อยู่ในองค์กรใหญ่ๆ ที่เป็นทีมสร้าง Product ต่างๆ เนี่ย สาเหตุ number one อย่างหนึ่งเลยที่ลาออกแล้วเปลี่ยนองค์กรกันบ่อยๆ คืออะไร คือการที่เขาถูกบังคับให้สร้าง Product ที่มันไม่ค่อยมี value กับคนเท่าไหร่นะครับ เป็น Product ที่ Business มองว่าเฮ้ยทำสิ่งนี้เดี๋ยวมันทำเงินให้องค์กรได้ทำเงินให้องค์กรได้ แต่มันใช้ยากมาก หรือมันดูก็รู้ว่ามันจะไม่มีใครใช้ตรงนี้นะครับ สุดท้ายทำมาไม่มี user ใช้ แล้วสาเหตุที่ user ไม่ใช้ก็เพราะอะไร ก็กลับไปเรื่อง useful usable นะสร้างของ product ให้คนใช้ 1 มันต้องตอบโจทย์แก้ปัญหาให้คนตรงตาม need 2คือต้องใช้งานได้ง่าย คือทีม Product ก็เห็นภาพตรงนี้ว่ามันทำมาเนี่ย factor เรื่องนี้การ useful usable เนี่ยมันไม่เคยถูกเอาไปมอง แต่ทาง business ก็ยังพยายามอยากจะผลักดันตรงนี้ออกไปอยู่เรื่อยๆ สุดท้ายสิ่งที่มันเกิดคือทีม Product ก็ใช้พลังงานทุ่มเทแบบการสร้างของที่มันไม่มี user ใช้ หรือ user ก็ใช้อยู่นิดนึงนะครับ ในทางกลับกัน พวกสิ่งที่ user มักจะใช้บ่อยๆ แล้วพบปัญหา ก็ถูกลดความสำคัญลง ไม่ให้เวลาไม่ให้ไทม์ไลน์ในการไปแก้พวกสิ่งเหล่านั้น user บ่นด่าเข้ามาเต็มไปหมด แต่ก็ไม่สามารถที่จะแก้ได้ เพราะว่า business ถูก drive ด้วยเรื่องเงินเป็นหลัก การใช้เงินมา justify ว่าฟังก์ชันเนี่ย flow เนี่ย flow หน้า setting เนี่ยเราจะไปแก้มันทำไม setting ไม่ได้ทำเงินให้องค์กรเรา สู้เอาเวลาไปนั่งสร้างฟีเจอร์ใหม่ๆ เพื่อขายของให้ user ดีกว่า โฟกัสแต่เรื่องเงินเป็นหลัก แต่ไม่ได้ไปมองในจุดที่มันเป็น pain point เป็นปัญหาที่คนต้องการใช้งานมาจริงๆเนาะ สุดท้ายทีม Product ทีม Dev อะไรก็แล้วแต่ รู้สึกว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว เพราะว่างานที่ทำมามันไม่มี value เพียงพอ value ก็คือ value ในมุมมอง user ในมุมมองคนเนาะหรือพูดง่ายๆคือทีม Product ทีม Dev ทีมที่สร้างของเนี่ยมักจะอยากโฟกัสเพียงคนจริงๆ แต่ว่าทางฝั่ง Business หรือฝั่งคนที่ตัดสินใจมักจะไม่ได้มองเรื่องคนเป็นหลัก ไปมองเรื่องเงินนะครับแล้วก็เงินในรูปแบบง่ายๆ ก็คือเพิ่มยอดขายแค่นี้ด้วยซ้ำแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องเงินเนี่ยมันมีเงินอีกหลายอย่างนะที่ Business มักจะไม่ได้ถูกนำเข้าไปคำนวณในสมการนะครับจุดหนึ่งก็ที่เพิ่งพูดไปนี่เลยคือ Cost ของการที่เราสร้างแต่ product ที่มันไม่มีคนใช้อ่ะมันมากกว่าการสร้าง product แล้วมีคนใช้อะเนาะ สมมติว่าเราสร้างฟีเจอร์ใหม่มาที่ business คิดว่าถ้าฟีเจอร์นี้ออกแล้วคนใช้เนี่ยเราจะทำเงินให้องค์กรได้เพิ่มปีละ10ล้านอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายทำออกมาไม่มีคนใช้จริงคนใช้จริงมีอยู่แค่แบบ ปีหนึ่ง100คนอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าลงทุนไป1ล้านบาทเพื่อให้คน100คนใช้ cost มันสูงมากเลยนะมันไม่คุ้มค่าเลยนะครับสู้เราไปลงทุนเพิ่มเวลาเพิ่มไทม์ไลน์ให้ cost ในการไปทำ user research เพิ่มเติมเพื่อที่เราจะได้เข้าใจ user ได้มากขึ้นดีไซน์ของที่ตรงตามที่ user ใช้งานมากขึ้นตรงตาม need มากขึ้นใช้งานได้ง่ายขึ้น usability usable ดีขึ้น กลับไม่ได้มองตรงนั้นนะครับเพราะว่าเขามองแค่แบบว่าเอ้ยถ้ามีฟีเจอร์นี้แต่ลืมมองในแง่ที่ว่าสร้างฟีเจอร์นี้แล้วให้คนหันมาใช้ฟีเจอร์นี้ให้ได้จริงๆเนี่ยมันมี factor เกี่ยวกับเรื่องคนนะเรื่อง useful usable เรื่อง need เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ ที่ถ้าเราไม่ใส่ใจเราไม่สนใจเนี่ยคนก็ไม่ใช้งาน กลายเป็นว่างบในการลงทุนทำจริงมันก็ไม่ได้คุ้มเท่าไหร่หนำซ้ำสิ่งที่มันเกิดคือมันทำให้ทีมสร้าง product รู้สึก fail หรือไม่พอใจกับงานกับ product ที่สร้างอยู่ใช่ไหมสุดท้ายก็เกิดอะไรขึ้นพนักงานก็ลาออกไปอยู่ที่อื่น product ที่สร้างขึ้นมาโดยที่เป็นการนั่งปั๊มไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่มี value เพียงพอที่ทำให้ทีมรู้สึกว่างานที่ทำอยู่มันมีคุณค่ากับคนจริงๆนะครับสุดท้ายทีมก็อยู่ไม่นานแล้วก็หนีไปทำงานที่อื่นต่อนะครับกลายเป็นองค์กรก็ต้องเพิ่ม cost ในการไปหาพนักงานใหม่อีกพวกนี้เป็น cost ทั้งนั้นเลยเนาะแล้วก็รวมไปถึง cost ของการที่ acquire ลูกค้า acquire customer ใหม่อีกเหมือนกันทำของมาโดยที่เราไม่สนใจลูกค้าเก่าเราสนใจแค่อยากจะ acquire ลูกค้าใหม่แต่ cost ในการที่เราเสียลูกค้าเก่าไปเรื่อยๆอ่ะมันก็รุนแรงไม่ใช่น้อยอยู่เหมือนกันนะครับ และอีกหนึ่งความเข้าใจผิดเนาะเกี่ยวกับทีม UX หรืองานด้าน UX นะที่เรามักจะเห็นกันบ่อยๆเนี่ยคือเพราะว่าองค์กรส่วนมากตัดสินใจการทำ UX การจ้างบริษัท UX การสร้างทีม UX base ไปยังด้านหน้าเนาะการทำเงินเพิ่มเติมการเพิ่มยอดขายให้องค์กรการทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าอยากซื้ออยากเข้ามาดูอะไรเงี้ยการดึงดูดคนมากๆซึ่งอันนั้นก็จะเป็นงาน scope จริงๆมันเป็นสาย marketing เป็นหลักเนาะ แต่อย่างที่ผมพยายามย้ำอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับ marketing กับ UX ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะระวังอย่าเอาไปผสมปนเปสับสนกันนะครับเพราะว่า marketing คือการโฟกัสเป็นการขายเนาะการทำให้ดูน่าสนใจดึงดูดลูกค้า ส่วน UX คือการโฟกัสเป็นการทำให้ของที่เราสร้างมาเนี่ย make sure ว่ามีประโยชน์ คนใช้งานได้จริงๆด้วยนะครับซึ่งมันแตกต่างกัน ทีนี้ปัญหา number one ที่มักจะเจอคือหลายๆครั้งอ่ะคำว่าการทำ UX อ่ะมันมาอยู่ใต้วัตถุประสงค์ด้าน Marketing เป็นหลักคือมีคำว่า UX อยู่แหละแต่ว่าวัตถุประสงค์จริงไม่ใช่เพื่อการทำให้คนใช้งานหรือเพื่อทำให้ relationship กับลูกค้าดีขึ้นแต่มันโฟกัสกลับไปยังเรื่องการขายอยู่ดี หรือว่า UX หลายๆครั้งคนมองว่า UX คือ UI การทำ UX คือการโฟกัสเป็นการทำให้หน้าตาของระบบเราสวยงามขึ้นหน้าตาเว็บไซต์ขายของเราหน้าตาเว็บไซต์บริษัทเราสวยขึ้นนะครับ ซึ่งไอ้ตรงการที่ทำให้มันสวยขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเพื่ออะไรนะครับหลายๆครั้งเนี่ยไอ้ความสวยขึ้นเนี่ย มันเหมือนกับเอ้ยเนี่ยเราทำเพื่อรักษา relationship กับลูกค้าไงนะครับ goal หลักๆของ UX คือการรักษา relationship กับลูกค้านะครับการทำให้ UI สวยขึ้น เหมือนจะเป็นการรักษา relationship แต่จริงๆมักจะไม่ใช่นะครับสุดท้ายแล้วถ้าเรามองดูจริงๆอ่ะ การที่องค์กรโฟกัสกับแค่การทำให้ UI สวยขึ้นเนี่ยมันมีเพื่อเพิ่มยอดขายนั่นแหละใช่ไหมครับเพื่อเห็นว่าอุ้ยหน้าตา product คุณสวยจังดูดีจังซื้อดีกว่าหรือโหลดมาใช้ดีกว่าก็คือการเพิ่มยอดขายนั่นแหละนะครับซึ่งไอการที่โฟกัสเพียงการขายเนี่ยการขายไม่ใช่การโฟกัสเพียงการรักษา relationship นะครับ สองขาเนาะกระดาน6ดึงกลับมาอีกรอบขา business การเพิ่มยอดขายกับขาคนเนาะ user การ serve need ของเขานะการทำให้เขาโดยที่ตัดเรื่องเงินออกไปก่อน balance สองขานี้ให้ได้ ถ้าเราบอกว่า UX ขององค์กรเราหน้าที่หลักคือทำให้ UI ของ Product บริษัทเราสวย และถ้าเกิดเราถามต่อแล้วทำไมต้องทำให้ UI สวยจะได้เพิ่มยอดขายได้อ้าวสุดท้ายมันก็กลับมา เหมือนจะทำ UX เพื่อรักษา relationship กับคนแต่สุดท้ายมันก็คือ UX ที่อยู่ในขาของการขายขาของ business อยู่ดีนะครับดังนั้นก็อยากให้คุณผู้ฟังลองวิเคราะห์องค์กรตัวเองดูนะครับว่าตอนนี้องค์กรเรา กำลังให้น้ำหนักไปยังฝั่งไหนของกระดาน 6 มากกว่ากันระหว่างฝั่ง business ฝั่งการขายกับฝั่ง user ฝั่งลูกค้า ถ้าขาของ user ขาของลูกค้าไม่ถูกโฟกัสมากเท่าไหร่สิ่งที่เกิดคือเราก็มักจะเห็นสัญญาณของการที่ลูกค้ามีการบ่นด่าเราเยอะมากเนาะโอเคถ้ามีคนบ่นด่าบ้างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับยังไงการเสิร์ฟลูกค้าลูกค้าก็ต้องมีลูกค้าประเภทที่ชอบบ่นชอบด่าอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมามากจริงๆนะครับลูกค้าเลิกใช้ abandon เราหนีไปใช้ที่อื่นแทนเยอะ มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าเราโฟกัสไปยังยอดขายไปยัง business มากเกินกว่าโฟกัสไปทาง user หรือเปล่านะครับ แล้วก็อยากให้มองการโฟกัสไปยัง user เนี่ยขาทางด้าน UX จริงๆเนี่ยที่ UX ที่ไม่ใช่แค่การทำให้สวยงามเพื่อขายของเนาะการโฟกัสอย่าง UX จริงๆเนี่ย มันเหมือนเป็นสิ่งที่เรียกว่า selfless act นะฮะคือการทำโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนการมอบสิ่งต่างๆดีๆที่ตรงกับ need คนให้คนอื่นนะครับโดยที่ไม่หวังว่าเราจะได้เงินตอบแทนมาขาเนี่ยมันควรจะต้องมา balance กับขาทำเงินนะและเมื่อองค์กรเรา balance ได้ดีเนี่ยองค์กรเราก็จะเป็นองค์กรที่อยู่ได้ยาวนานมีรายได้ที่ใช้ได้และ ก็ยังมีลูกค้าที่รักและยังกลับมาใช้งานเราอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าใช้ครั้งเดียวทิ้งแล้วไปด่าซ้ำอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่เลย ซึ่งเมื่อเราตัดเรื่องการขายไปเราหันมามองที่ user ที่คนจริงๆ พยายาม deliver selfless act ทำของดีๆ มอบ value ดีๆ ที่ตรงกับที่ user หรือลูกค้าเราเขาต้องการจริงๆ ให้เขาอยู่เรื่อยๆเนี่ย เขาก็จะเริ่มหันมารักเราเนาะและมันก็จะเป็นสัญญาณว่าเรากำลังจะเริ่ม relationship ระยะยาวกับ customer ของเรานะครับซึ่งคุณค่าของการทำงานของการตั้งองค์กรตั้งบริษัทเพื่อแสวงหากำไรเนี่ยมันไม่ควรจะมีแค่กำไรใช่ไหมครับแต่มันคือควรจะมีเรื่องความภาคภูมิใจที่องค์กรเราเนี่ยสามารถ deliver value จริงๆให้คนจริงๆได้นะครับซึ่งมันก็เป็นความภูมิใจไม่ใช่แค่กับเจ้าของบริษัทเนาะแต่ก็กับทีมงานที่สร้าง product ต่างๆด้วยนะค ซึ่งนี่แหละควรจะเป็นวัตถุประสงค์หลักของการทำสิ่งที่เรียกว่า UX นะครับ ทีม UX ควรจะมีเพื่อ การทำให้องค์กรสร้าง relationship ที่ดีขึ้นกับลูกค้า ไม่ใช่มีเพื่อแค่เพิ่มยอดขายนะครับ ดังนั้นการที่จะตัดสินว่าจะทำ UX ไม่ทำ UX อย่าดูแค่เงินที่จะได้นะ แต่จุดหลักๆ คือการช่วยให้เราสามารถรักษา relationship กับลูกค้า ให้อยู่กับเราไปได้เรื่อยๆ นานๆ และลูกค้าก็อยากจะอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่แค่การมองยังยอดขายอย่างเดียวนะครับ ต้องระวังด้วยว่าหลายๆ ครั้งทีม UX ถูกตั้งมา แต่ไม่ได้ทำเพื่อวัตถุประสงค์การรักษา relationship หรือมอบสิ่งดีๆ มอบ selfless act ให้ลูกค้า แต่ก็มีเพื่อเพิ่มยอดขายอยู่ดี สุดท้าย UX ก็กลับไปอยู่ใต้ขา business เหมือนเดิมนะครับ มันก็มีโอกาสสูงมากที่เราบอกว่าเราทำ UX แล้ว แต่ทำไมลูกค้าก็ยังไม่ชอบเราประสบการณ์ยังแย่อยู่ มันอาจจะเป็นเพราะว่า UX เรา ถึงจะเรียกว่า UX แต่ก็ยังอยู่ใต้คำว่าการขายหรือ business อยู่ดีนะครับ ก็ EP นี้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ สุดท้ายถ้าคุณชอบ episode นี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ episode นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณยังไม่ได้กด follow อย่าลืมกด follow หรือ subscribe ในช่องทางที่คุณฟัง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเมื่อเรามี episode ถัดๆไปออกนะครับ หรือถ้ามีคำถามมี feedback หรือว่ามีสิ่งที่อยู่ในใจที่อยากจะฟังเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการสร้าง Product ด้วยกระบวนการ User Experience Design Research เนี่ยนะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ในฟอร์มด้านล่างของ episode นี้เพื่อที่จะส่งคอมเมนต์ feedback หรือว่าคำถามหรือไอเดีย episode ถัดๆไปมาให้เราได้เลยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ